เตรียมต้อนรับบรรยากาศการท่องเที่ยวหน้าร้อนนี้กับงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 24 มหกรรมท่องเที่ยวไทยชั้นนำภายใต้แนวคิด ร้อนนี้ซ่าท้าทุกที่เที่ยว ภายในงานมีบูธสินค้าท่องเที่ยวให้เลือกซื้อครบวงจรกว่า 1,185 บูธ ทั้งโรงแรม รีสอร์ท สปา ทัวร์ สายการบิน รถเช่า สถานพักผ่อนหย่อนใจ บัตรบุฟเฟ่ต์รวมถึงของฝากที่ระลึกทั่วไทย โดยผู้แสดงงานแต่ละรายได้นำแคมเปญกระตุ้นต่อมอยากเที่ยวมาลดราคาอย่างยิ่งใหญ่สูงสุดถึง 60% และพิเศษเมื่อซื้อสินค้าด้วยบัตรเครดิต Citibank และ HSBC ยังได้รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดอีก 30% พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมาย พลาดไม่ได้กับงานท่องเที่ยวดีๆ ที่งานไทยเที่ยวไทย เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ 4 มีนาคม ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดยบริษัท PK Exhibition Management จำกัด